มาครับพี่น้องกินข้าว วันนี้ฝนกำลังจะตกก่อนฝนตกครับ นี่เมนูนี้ ผัดกะเพราหมู <coughs> แล้วก็ทอดปลาทู แล้วก็พริก น้ำพริกปลาทู กับผักสด อันนี้ผักขมครับ ผักขมขึ้นตามธรรมชาติ หาเก็บตามรั้วครับ ตามสวน หน้านี้มันจะขึ้นแล้วก็นี่ครับ ผักลวกครับ ดอกแคลวก มาครับกินข้าว เดี๋ยวฝนตกมาไฟดับก่อน นี่เลย น้ำพริกก่อนเลย นี่มีแตงโมด้วย แตงโมหลังอาหารของหวาน ผักขม น้ำพริก เอามือแล้วกัน